ดูผมดิฉันซะก่อน <laughs> อยู่กลางทะเลทรายแล้วค่ะ
ทริปเก็บตกที่ดูไบนะคะ หลังจากเราขับรถ ATV เสร็จนะคะ
ทรายละเอียดมากค่ะอุ้ย
คนขับพามาขับรถแว้นเล่นบนสันทรายค่ะ ขับเร็วมากแล้วช่วงขับเขาก็เปิดเพลงแบบมันมากค่ะทุกคน รถเขาแต่ละคันที่นี่เขาก็คือทำเป็นโครงเหล็กไว้ด้านในเหมือนรถแข่ง แต่ก็ไม่แน่นหนาเหมือนรถแข่งขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดรถเกิดพลิกคว่ำก็ช่วย save ได้ในระดับหนึ่งค่ะ
Oh yes <laughs> Good driver.
คนขับเขาก็มีช่วงเพลงมันๆ แล้วก็มีบางทีก็เป็นเพลงช้าค่ะทุกคน สนุกมากเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์เบิกเนตรแนนมากเลยทริปนี้ หวาดเสียวก็หวาดเสียวแต่ก็สนุกนะคะ แล้วก็หลายๆคันก็ขับหวาดเสียวเหมือนกันค่ะ เกรงว่าเขาจะมาชนกัน แล้วการขับรถบนสันทรายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในแพ็กเกจที่พวกเราซื้อนะคะ โดยมากถ้านักท่องเที่ยวซื้อแพ็กเกจมาก็จะมีตัวนี้รวมมาด้วยเลยค่ะบรรยากาศดีๆ
ค่ะ
อยู่ท่ามกลางทะเลทรายค่ะ ขับไปด้วยดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยค่ะทุกคนมองไปทางไหนก็เป็นทะเลทรายอย่างนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ม
เป็นครั้งแรกของแนนนะคะทุกคนที่ได้มาเปิดประสบการณ์ในทะเลทรายแบบนี้ค่ะ เคยเห็นแต่ในทีวีเนาะเคยเห็นแต่ในสารคดี
โอ้
พาขับประมาณ 3-4 เพลงได้ค่ะ แล้วก็จอดให้ถ่ายรูปอากาศเย็นสบายนะคะทุกคน
ถ่ายรูปค่ะ
ลมก็ค่อนข้างจะแรงค่ะ พัดทรายมาเข้าหูเข้าตากันเลยทีเดียว รถนกเนี่ยตอนแรกแนนก็ไม่รู้นะคะ แนนก็คิดว่าเขาขับเล่น เปล่าค่ะ เขาขับมาหาลูกค้า เผื่ออยากจะให้นกมาอยู่ในเฟรมด้วย
โอ้รูปที่ได้ อุ๊ย
คนละขับแล้วก็ไกด์ก็เป็นคนคนเดียวกันเลยค่ะน่ารักมากเลย
ทรายละเอียดมากค่ะอุ้ย
คอยถามว่าอยากทำโน่นไหมนี่ไหม เขาบริการดีค่ะ ดื่มด่ำบรรยากาศ sunset เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มุ่งหน้าต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปดินเนอร์ในกลางทะเลทรายค่ะวันนี้